คุณผู้ชมคะเชื่อว่าช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยงแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังมองหาเมนูอาหารที่จะรับประทานกันในมื้อเที่ยง เป็นเมนูที่หลายคนน่าจะชื่นชอบ อย่างเมนูไข่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมนูที่มีอาหารหลากหลายประเภทที่ทำขึ้นจากไข่เรื่องนี้เราพาไปดูอีกเมนูพิเศษหนึ่งของไข่ค่ะ
อืม
เป็นเมนูที่ไม่ได้แปลกอะไรแต่สิ่งที่พิเศษจนมาออกรายการเราได้จะเป็นเพราะอะไรไปชมแล้วก็ไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ คือแค่เห็นเนี่ยก็รู้แล้วล่ะว่าเป็นเมนูไข่นะคะ เพราะว่าแผงไข่วางเรียงกันเป็นตั้งๆแบบนี้เยอะมากจริง
อืม เออ
หลายคนน่าจะพอเดากันได้แล้วว่าเรื่องนี้ต้องเน้นกันที่จำนวนแน่ๆนะคะ
แต่มันดูเยอะมากเลยอะ
แล้วคุณดูผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมือเป็นระวิงนะคะ
ใช่
เมนูนี้ที่เขาจะมาทำนำมาเสิร์ฟกันเนี่ยก็คือเมนูออมเล็ตกระทะร้อนค่ะ ก็นำมาทำกันสดๆแบบนี้ที่บริเวณจัตุรัสกลางเมืองทางตะวันออกของเบลเยียมนะคะ ใช้ไข่ที่คุณเห็นมากถึง หนึ่งหมื่นฟอง
ฮะ
เป็นไฮไลท์ของเทศกาลทำออมเล็ตยักษ์ประจำปีจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ โดยสมาคมอัศวินแห่งไข่เจียวยักษ์โลกนะคะ
อืม
ออมเล็ตเนี่ยอย่างที่บอกว่าเห็นในภาพกันละ มีไข่มีเครื่องปรุง แต่ว่าเขาใส่เบคอนลงไปด้วยเอาไปผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ลงใส่ไข่ลงไปแบบนี้แล้วก็โรยต้นหอมไปด้วยครบสูตรความอร่อย
อืม
แล้วคุณดูดิฉันไม่อยากจะนึกเห็นควันมะ
ดิฉันแบบได้กลิ่นแบบ อร่อยมาเลยอะ
คือหลายคนหิวน่ะเอ่
ใช
อออมเล็ตอันนี้นะคะ ใครเห็นแล้วบอกว่าเอ๊ะเอาไปทำทำอะไรเอาไปไหนนะคะไข่ตั้งหมื่นฟอง
อืม
เอาไปแจกให้คนอื่นที่มารอชมนะดิฉันไม่แน่ใจจะมารอ้กินเมื่อสักครู่
โอ <laughs>
เออก็ไปแจกให้กับคนที่อยู่รอบๆที่มาชมงานนี้นั่นแหละเขาเสิร์ฟได้ถึง ห้าพัน คนด้วยกันแล้วในจานเนี่ยไม่ได้มีแค่ไข่แต่ยังมีขนมปังชิ้นเป็นชิ้นๆเนี่ยเสิร์ฟไปพร้อมกันด้วยนะคะงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์นะคะ หรือว่าวันอัสสัมชัญ ซึ่งก่อนที่ไข่กว่า หนึ่งหมื่น ฟองเนี่ยจะไปลงกระทะก็จะมีการจัดพิธีมิสซาที่มหาวิหารของเมือง เพื่ออวยพรไข่แล้วก็ขนมปังที่ใช้ในงานเทศกาลนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก่อนที่จะนำไปแห่รอบเมือง แล้วก็เอามาทำแล้วก็เอามาแจกกันแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่ช่วยให้อิ่มอกอิ่มใจไปจนถึงอิ่มท้องด้วย
อืม ใช่ ดิฉันเห็นแล้วอิจฉาคนที่ได้ไปชมการทำออมเล็ตกระทะยักษ์แบบนี้เหมือนกันนะ อยากไปชิมเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอยู่ในงานเนี่ยกลิ่นมันน่าจะหอมไปแบบ สาม บ้าน แปด บ้านอะคุณ กระทะมันใหญ่มาก แล้วดิฉันเห็นตะหลิวอะที่ใช้ทำ ดิฉันไม่สามารถเรียกว่าตะหลิวได้ เพราะว่าเหมือนเป็นไม้อะไรสักอย่าง คือใหญ่มาก ยาวมากเลยอะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเป็นประเพณีที่ทำร่วมกันนะคะจัดต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็คนที่ไปชมงานเนี่ยก็ได้อิ่มท้องกลับบ้านไปด้วย
อืม
เป็นบ้านเราต้องพกข้าวไปด้วยนะเอาข้าวกล่องไปแล้วเอาไข่มาโปะกินโอ้อิ่มไปเลยนะคะ
อาใช่ อาใช่ อา ถูกต้อง แล้วพอหมดกล่องแล้วก็ขออนุญาตห่อกลับบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ